บอย
เฮ้ย เฮ้ยไม่โอเค
ต้องให้ผู้หญิงอยู่แล้วบอย
ได้ได้ได้
ออมใจยังยัง ออมยังได้ใครเป็นเพื่อนดีกว่า ให้ทุกคนเนี่ยตบหัวคนละที ทีให้จับกูโยนลงทะเลเลยไหมบาย บาย บาย ก็ให้เราให้หัวฮะ อ่าทุกคนไอ้เป๊กกลับแล้วเว้ย เสียใจสิอ๋อเหรอเหรอโชคดีโชคดีโชคดีสวัสดีครับ
ไม่ ไม่เป็น
ออมใจยังยัง ออมยังได้ใครเป็นเพื่อนดีกว่า สิทธิ์นั้นได้แก่คุณเต่าครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเสียใจสิอ๋อเหรอเพื่อนโชคดีโชคดี ลาก่อนลาก่อน ลาก่อนพี่ชาย ตามหาพี่เรื่องที่กรุงเทพด้วย พี่ครับไอ้เป๊กให้เท่าไหร่ครับให้เท่าไหร่ครับ ให้ติ๊บทั้งลำสองร้อยโอ้โห ให้ ให้ติ๊บทั้งลำสองร้อยโอ้โห ไอ้เป๊กเอาสีเทาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าไพ่ที่เราเลือกมีคนเลือกเราก็ได้คะแนน
ใช่
อ่า
พร้อมแล้วใช่ไหมคะทุกคน
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
โอเค
อ๋อเดี๋ยวค่ะใครสีแดงคะ
เราเราสีแดง
เออ ยังไม่ได้เลยอ่ะไอไอ
เราสีเหลือง
สีชมพู
สุชาสุชามีความแบ๊วความกล้าหาญ
อันนี้สุชามานะยิ่ง อันนี้สุชามโนยิ่ง สุชาน
กยิ่งนกยิ่ง
นกยิ่ง
มีความเจ้าหญิงและมองการไกล
อ่า
คุณเห็นสุชาในมุม
ยังไม่ใช่พี่ปั้นดานเต้ยนี่เหรอ
ละสองคนนี้ตั้งใจทำงานกันจริงๆ มีผู้ช่วยตากล้องด้วย นี่
กับรายการฝันที่เป็นจริงนะคะ โอ้ย
ดูปฏิทินที่ไปเชียงใหม่สามเซตอะจะออกมาเหมือนเดิมหรือเปล่า อยู่มากฝนตกแรงมาก เจอเรือโจรสลัดด้วย โอ้โอดูเมฆดิ
วาเคชั่นมาก ๆ เลยอะ
พี่ป้าน เดิน ไปเล่นหมาป่า
เติ้ล เติ้ลนะนี่
อย่าดึงอย่าดึงไม่มีเสื้อผ้า
ดึงเลย
เติ้ล
พ่อหมอดูไพ่ให้พี่ปั้น
ชักผิดเหรอพี่
อ้าวพ่อหมอดูไพ่ผิดคืออะไรวะ
แต่มันมีนะเว้ยพี่นะ มันมี
อ๋อพ่อหมอดูไพ่ผิดฮะ
ที่นั่ง
อ่า อันนี้ เย้
ของใครวะเนี่ยเอามาหลอกเหลว
อันนี้ของใครเหรอ
สองคะแนนเป็นสิบห้า
คือลงไปดูปลา แล้วก็กินปลา
อ๋อเกลือทาครับ แล้วก็ย่างเลย
แต่เราเราจะเอาไปปิ้ง
ใช่ค่ะ อ๋อ ไม่มี
หิวเหรอ
ก็
เต้ยหิวเหรอ
ในฐานะที่ฆ่าฉันต้องแกะกุ้งให้ฉัน เอ้ยปูให้ฉัน
ใช่เธอร้ายมาก เธอฆ่าทุกคน
เธอฆ่าทุกคน
เธอต้องแกะให้ทุกคนแล้วอ่ะ
ใช่ก็แกะให้เราด้วย
ฆ่าแล้วเหรอ
ต้อยแกตาย
ต่อต่อนางฆ่าหนึ่งสองแล้วก็กำลัง
ยอมทิ้งความฝัน ยอมทุกๆอย่างให้กันและกัน เอ้า ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป
เอ็นดูอ่ะนาง
น้ำมันเพิ่งตกมาจากฟ้ายังไม่โดนเท้าใครเลย
เดินมากันขนาด ออมข้างล่างสวยเชื่อ
ข้างล่างเลยเหรอ
ตรงมุมกุ๊กไก่
เราเราได้หน้าปก in magazine เรียบร้อยไปแล้วอ๋อ
ไก่ confirm อ่ะ
confirm
ไหนไม่เห็นเต้นเลยเต้นยัง
จัดมาหนึ่ง step แล้ว
แต่คนละมา
มาเลยไม่รู้ บ้านเพลงมาแล้วเนี่ย
เราหมดแรง
ทำไมอ่ะ
ปั้นปั้นทำอะไรวะ ปั้น ทำอะไรวะ สำคัญ
Nice to meet you
พอดีหน้าตากับโบราณโบราณเหมาะด้วย
คิดเกตไหนขอดูหน่อยเดี๋ยวว่าลงรูปอะไรไปบ้างเดี๋ยวจะบอกให้ว่าไหนมันถูกสถานที่หรือเปล่า
ถูกสถานที่หรือเปล่าคือแบบนี้อาจจะเป็นเป็นรูปบาหลี แต่รูปจากเราไปหมดแต่ทุกคนก็จะรู้กันหมดจริงๆต้องเครดิตพี่เขา
คนเรือจะไม่เป็นนะแต่
พี่เขาแบบถ่ายมาอย่างยากลำบากยากลำบากคนก็ลง
คุณปางเจ้าของร้าน สวยไหมสวยไหม เป็นนางเอกได้นะเนี่ย พี่ปางพี่ปาง
บ๊ายบายกุ๊กกู กุ๊กกู
ไปตามสุชา
ทำดีกว่า
นี่คือ นี่คือ
อยากรู้แปลว่าอะไร
พี่ปางน้องปางขอถ่ายรูปรวมใบหนึ่งน้องปาง
มา
มาพี่นี่
แอลแอลถ่ายรูปรวม
ทำไมเต้ยต้องทิ้งพวกเราด้วยอ่ะ ทำไมเต้ยต้องทิ้งพวกเราด้วยอ่ะ ทำไมเต้ยต้องแบ่งชนชั้นอ่ะ
เออ อะไรที่เสียเลือกปฏิบัติใช่ไหม
เออ